โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ขัตติยาทัศนพงศ์หรือว่าลูกปัดนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ สาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กค่ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการต้นฉบับวรรณกรรมนิพนธ์สำหรับเด็กเนี่ยเอาผลงานอะไรมาลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ ก็ลูกปัดทำวรรณกรรมเยาวชนสำหรับเยาวชน สิบสี่ ปีขึ้นไปนะคะ เป็นแนวสมจริงค่ะ ชื่อเรื่องว่าแล้วพบกันใหม่ที่ปลายแหลมสนค่ะ
ครับผมเรื่องราวเป็นยังไงลองเล่าคร่าวๆให้ฟังนิด
เรื่องราวนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องปลายฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวตั้งแต่ปลายฟ้าอายุ เจ็ด ปีค่ะ ถึงประมาณ สิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งปลายฟ้าเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณตาคุณยายค่ะ ที่บ้านคุณตาคุณยาย เพราะว่าบ้านของปลายฟ้าเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลค่ะ ก็เลยทำให้ช่วงชีวิตช่วงเวลาแล้วก็ความทรงจำวัยเด็กของปลายฟ้าก็คือจะมีแต่คุณตาคุณยายเลยค่ะ ซึ่งปลายฟ้าก็ผูกพันกับท่านทั้งสองคนมากค่ะ ก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวัยเด็กของปลายฟ้า จนถึงตอนโตที่สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักไปค่ะ ซึ่งจะเป็นใครก็สามารถติดตามได้ค่ะ
ครับผมปลายฟ้าอยู่จังหวัดอะไรครับมีทะเลหรือด้วยหรือยังไง
อ่า อันนี้นะคะก็จริงๆแล้ว แล้วพบกันใหม่ที่ปลายแหลมสนนะคะ ซึ่งถ้าที่ทุกคนเห็นว่าเป็นทะเลค่ะ ก็คือจะ setting จากแหลมสนค่ะ จังหวัดระนองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจริงๆแล้วมีความในด้วยค่ะ เพราะว่าแหลมสนเป็นชื่อเพลงด้วยค่ะ เป็นเพลงเก่าค่ะของคุณชาญยินแขค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆในเนื้อเรื่องค่ะ เป็นเพลงที่คุณตาร้องกล่อมปลายฟ้าตั้งแต่เด็กจนโตค่ะ ก็เลยเอามาเป็นชื่อเรื่องแล้วก็เป็น setting ด้วยค่ะ ก็มีความหมาย
มีมีเนื้อบทเพลงอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยไหม
มากๆค่ะ มีค่ะมีแน่นอนค่ะ
มีด้วย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพลงสามารถฟังได้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะก็ฟังได้
ได้ครับ อ๋อก็คือมีเพลงให้ฟัง ที่ได้ทีนี้ตัว detail เปิดดูพี่เห็นมีภาพประกอบหนูวาดเองไหมหรืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟัง
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ เรื่องภาพประกอบก็จะมีทั้งเล่มเลยค่ะ เพราะว่า
อ่า
ลูกปัดตั้งใจว่าจะเหมือนว่าจะให้
อ่า ครับผม
ค่ะ เป็นภาพประกอบให้ดูให้เด็ก ได้อ่านแล้วก็ จินตนาการตามได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสมจริงเนาะ ก็อันนี้อย่างเช่นบทนี้ค่ะ ก็เป็นบทที่ไปตลาดใช่ค่ะ
ไปตลาดไหม อ่า
ไปตลาดบ้านหม้อก็จะวาดเป็นบรรยากาศ ซึ่งลูกปัดก็วาดเองหมดเลยค่ะ ก็จะมีภาพประกอบทั้งเล่มเลยค่ะ จะมีความแตกต่างใช่ค่ะ
อันนี้ ครับวาดวาดด้วยเทคนิคอะไรครับตอนวาด
วาดด้วยเทคนิค digital art ค่ะวาดใน
วาดบน iPad
iPad ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นโปรแกรมวาดรูปใน iPad เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเทคนิคผสมค่ะ อย่างเช่นภาพภาพนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดชื่อ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนภาพถ่ายเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ลูกปัดจะวาดเป็นใช้ดินสอวาดค่ะ ซึ่งก็ถ่ายมาจากภาพถ่าย ถ่ายทอดมาเป็น เป็นลายเส้นดินสอค่ะ
โอเคก็คือถ่ายภาพลงมาก่อนแล้วก็เติมดินสอลงไป
ใช่ วาดดินสอทั้งทั้งรูปเลยใช่ค่ะแต่ว่าทำให้มันเหมือนภาพถ่ายประมาณนี้ค่ะ
วาดดินสอทั้งหมดเลยอ๋อทั้งรูปเลยในส่วน ให้เหมือนภาพถ่ายตัวเองเลยแล้วก็สแกนเข้า
ใช่ค่ะ
iPad อีกทีหนึ่งอ๋อในส่วนตัวนี้
ใช่ค่ะ
ได้ครับโอเคตัวตัวเล่มนี้อาจารย์ว่ายังไงบ้างตอนที่จะเขียนเรื่องที่เกี่ยวกับคุณตาคุณยายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็สูญเสียไปเงี้ยอาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
อืม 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 ก็อาจารย์ก็ค่อนข้างชอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวสมจริง เป็นประสบการณ์จากตัวเองอะค่ะ ก็เลยคิดว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เล่าจากเรื่องราวของลูกปัดเองด้วยค่ะ อาจารย์ก็ชอบที่เอามาเล่าเรื่องแบบนี้ แล้วก็ให้เป็นภาษาเด็กอะค่ะ ข้างในจะเป็นภาษาเด็กเล่าหมดเลย ก็คือเป็น
ก็คือผ่านตัวละครปลายฟ้าอ่าก็คือเป็นตัวเด็ก
เอ่อ ใช่ค่ะถ่ายทอดผ่านตัวละครปลายฟ้า
ก็คือเป็นวรรณกรรมเยาวชนเลยแล้วก็พูดถึงความรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวรูปเล่มพอมีภาพประกอบอาจารย์ว่ายังไงบ้าง
อาจารย์ก็ว่าบอกว่าชอบค่ะ แล้วก็บอกให้ วาดให้เป็นตัวเองที่สุด แล้วก็ให้มีความสมจริงค่ะ เพราะว่าเราถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเข้าใจเนื้อเรื่องเรา ให้เขานึกภาพตามให้ได้อะค่ะ เราก็เลยต้องวาดให้มันสมจริง บวกกับลายเส้นสไตล์เราด้วยค่ะ อาจารย์เขาก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ปกติลูกปัดเป็นคนชอบอ่านหนังสือไหมอ่านวรรณกรรม
ชอบค่ะชอบอ่านค่ะ
อ่านแนวไหนอะไรอ่านเรื่องของใครบ้างยังไง
ก็
ลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ จริงๆลูกปัดชอบอ่านวรรณกรรมของต่างประเทศค่ะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนเหมือนกันค่ะ
วรรณกรรมแปล
ใช่ค่ะ วรรณกรรมแปล เรื่องที่ชอบก็มีหลักๆก็คือมีต้นส้มแสนรักค่ะ แล้วก็มีเจ้าชายน้อย แล้วก็วินนี่เดอะพูค่ะ
อ่า
คือชอบเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับมีมุมมองเด็กๆอะค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นเรื่องที่เนื้อเรื่องเขาอาจจะไม่เด็ก เขาอาจจะมีความมีอารมณ์ที่เอ่ออาจจะมีเศร้า มีกินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ่ายทอดออกมาแบบเด็กๆ ก็คือจะชอบแนวนี้ค่ะ
แล้วเราได้อะไรอย่างที่อ่านออกมาใช้เป็นทำเล่มนี้บ้างไหมลองเล่าให้ฟังวิธีการเขียนหรืออะไรยังไงลองเล่า
ได้ค่ะ ก็จริงๆวิธีการเขียนก็มีแรงบันดาลใจจาก เรื่องที่เพิ่งพูดไปเลยค่ะ ก็คืออ่าอย่างเรื่องต้นส้มแสนรักอะค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเซเซ่ซึ่งเป็นเด็กน้อยชาวอิตาลีนะคะ
อ่า
ซึ่งเซเซ่เนี่ยเขา มีความเป็นไร้เดียงสาค่ะ แต่ว่าเขาถ่ายทอดเรื่องออกมามีอารมณ์มากๆแบบมี emotional ตรงไหนเศร้าเขาก็จะเล่าออกมาเด็กๆ แต่ว่าคนอ่านของเราอะค่ะ คนอ่านที่เป็นพวกเราด้วยกันก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเจ็บๆจึกๆในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้
อืมก็คือให้โทนเรื่องมันเศร้าเหมือนกับต้นส้มแสนรักป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือ spoil ก็โทนเรื่องก็เศร้าหลังๆค่ะ แต่ก็จะมีความอบอุ่น มีความตลกในมุมเด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ถ่ายทอดผ่านปลายฟ้าประมาณนี้ค่ะ
ได้โอเคครับอยากเชิญชวนให้คน ทางบ้านผู้ปกครองพาน้องๆมาชมงานนิทรรศการนี้มาดูผลงานของเราอ่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทั้งเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองหรือว่าใครก็ตามค่ะที่สนใจนะคะ ในวรรณกรรมในสื่อต่างๆค่ะ ก็เชิญชวนให้มาชม ผลงานสารนิพนธ์ต้นฉบับของพวกเราชาววรรณกรรมสำหรับเด็กชั้นปีที่ สี่ นะคะ ได้ในนิทรรศการบุหลันลำนำค่ะ นิทรรศการต้นฉบับวรรณกรรมสำหรับเด็กนิพนธ์นะคะ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะขอบคุณค่ะ
จัดที่
สถานที่ก็คืออยู่ที่ลานสานฝัน ที เค Park ค่ะ ที่ห้าง Central World ค่ะ
จนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ
อ่า ก็วันก็คือมีตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเลยค่ะ ก็วันอาทิตย์ค่ะเป็นวันสุดท้าย ใช่ค่ะก็ขอเชิญชวนมาชมมาดูกันได้เลยนะคะ
โอเคครับ โอเคขอให้หนังสือประสบความสำเร็จได้รางวัลนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ได้ไหม